ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ เมื่อนับถอยหลังอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงไปจนถึงวันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับถ้ามีการประกาศปุ๊บช่วงเช้าวันพฤหัสเนี่ยแล้วเราคนไทยทุกคนประชาชนเนี่ยจะต้องทำตัวอย่างไรเรื่องไหนไม่ชัดเดี๋ยวเอาให้ชัดกันเรื่องนี้ผมพูดคุยเรื่องนี้กับท่านโฆษกรัฐบาลนะครับศาสตราจารย์ดรณฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีค่ะ
ครับทำไมถึงต้องขยับไปอีกสองวันครับ
เอ่อวันนี้จริงๆที่เข้าครม.มาเนี่ยท่านนายกเพียงแต่ขอครม.ให้อนุมัติมอบอำนาจให้ท่านนายกสามารถออกพรกฉุกเฉินได้นะคะ
ครับ
แล้วก็มันก็ต้องมีระยะเวลาในการเตรียมการก็แค่นี้ค่ะวันหนึ่งในเรื่องของการทำโครงสร้างอำนาจหน้าที่อะไรทั้งหลายให้พร้อมแล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องหลักการและเหตุผลทั้งหลายเหล่านี้นะคะแล้วก็ รวบรวม ผู้ที่จะเข้ามาช่วยใน
ครับ
ศูนย์อำนวยการฉุกเฉินนี้แค่นี้เองค่ะก็
ครับ
ก็วันเดียวค่ะไม่ไม่ใช่ขยักอะไรหรอกค่ะแล้วก็เป็นการ ให้ประชาชนได้มี เวลาในการทำความเข้าใจด้วยว่าเดี๋ยวพอมีพรกออกมา
ครับ
วันพฤหัสนี้นะคะก็ขอให้รอฟังอย่างที่เป็นทางการ
ครับ
ว่าจะมีอะไรบ้างในข้อกำหนดต่างๆ
ครับมาตรการที่วันนี้ที่ประชุมกันเนี่ยเตรียมเรื่องไหนเอาไว้บ้างครับ
ก็หารือกันใน ในในที่ประชุมครม.เป็นเรื่องกว้างๆนะคะไม่ได้ลงไปในรายละเอียดว่าจะห้ามอะไรไม่ห้ามอะไร
ครับ อืม
เพราะว่าอย่างที่เรียนว่าวันนี้แค่หลักการแล้วเข้าใจว่ามันก็จะเหมือนกับเหตุการณ์ในอดีตที่เราเคยประสบมาเวลาประกาศพรกฉุกเฉินนะคะ
ครับ
เขาก็จะประเมินสถานการณ์เป็นช่วงเวลาไปแล้วก็ประกาศเพื่อที่จะกำหนดต่างๆเนี่ยให้เป็นไปตามสถานการณ์แค่นั้นเอง
ครับ
ค่ะ
ครับท่านโฆษกครับวันนี้หลายคนวิเคราะห์กันบอกว่าที่มีการเลื่อนไปสองวันนี้นะครับและประกาศออกมาก่อนเนี่ย มันกลายเป็นว่าสร้างความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชนไปในตัวเลยฮะ
ไม่น่าจะตื่นตระหนกนะคะเพราะว่าเหมือนกับ อย่างที่เรียนนะคะเอ่อขอให้สบายใจได้นะคะว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยใน การประกาศแต่ละครั้ง อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเวลาเราเกิด
ครับ
การใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยเขาก็จะเริ่มจาก ข้อกำหนดที่
อืม
น้อยไปสู่มาก
ครับ
นะคะตามสถานการณ์ตามความจำเป็น
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนรอฟังการชี้แจงจากทางการ แล้วก็การสื่อสารจากท่านนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเองไม่มีอะไรจะต้องกังวลนะคะอันนี้ก็บอกให้รู้ว่าให้ทุกคนเตรียมเตรียมตัวว่าเดี๋ยวจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆนะ
อืม ครับ ครับเพราะว่า ฮะ ครับ ครับท่านโฆษกครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพอกลายเป็นว่าเมื่อวันเสาร์เนี่ยแตกตื่นกันไปรอบหนึ่งเนี่ยนะครับพอมาวันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ากลัวเรื่องความไม่ชัดเจนในมาตรการยิบย่อยที่จะตามออกมาในวันพฤหัสบดีนะฮะแล้วหลายส่วนเนี่ยกลายเป็นว่าตรงข้ามครับคือเดินทางกลับภูมิลำเนาเลยฮะกลายเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในอีกระดับหนึ่ง
อันนั้นหมายถึงคำสั่งของทางผู้ว่าราชการจังหวัดกทมใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งมาตรการซึ่งทำให้กลุ่มบุคคลพี่น้องประชาชนหลายส่วนเนี่ยตกอกตกใจและก็เดินทางกลับภูมิลำเนาอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ
อ๋อ คงอย่างที่เมื่อตอนบ่ายอะนะคะ ท่านนายกก็บอกเองว่ายัง ยัง ยังไม่ต้องกังวลอะไร แล้วก็ตัวศูนย์แถลงข่าวโควิดเนี่ย ท่านรัฐมนตรีเทวัญก็ได้บอกว่ายังไม่มีการหารือเรื่องเคอร์ฟิวใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อืม
นั่นก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องกังวล ยังไม่มีเรื่องที่จะไปบังคับอะไร ที่ ที่เท่าที่มีการหารือกันในที่ประชุมนะคะ
ครับ
ก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับเช่น
ครับ
การกำหนด ไม่ให้เข้าไปในพื้นที่เสี่ยง
ครับ
อย่างเช่นประกาศกทมที่ผ่านมา ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับที่ทำมา
ครับ
มีคำแนะนำ ไม่ให้เดินทางข้ามเขตจังหวัดนะคะ เป็นลักษณะของการให้คำแนะนำ
อืม
มีการพิจารณาปิดสถานที่เสี่ยงใน
ครับ
พื้นที่ต่างๆนะคะ เพิ่ม
ครับ
เท่าเดิมหรือเพิ่มเติมก็อย่างที่เรียนว่าต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ครับ
พิจารณาปิดช่องทางเข้าประเทศนะคะก็ดำเนินการไปบ้างแล้วในด่านต่างๆทั้ง
อืม ครับ
ทางบกทั้งหลายนะคะ ที่ทางมท.เขาดำเนินการ
ครับ
ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของ การดูแลในส่วนของสินค้านะคะ
ครับ
ว่าจะใช้มาตรการทางกฎหมายเข้าไปจัดการกับการกักตุนสินค้า
ครับ
การใช้ราคาเกิน หรือการเตรียมความพร้อมสถานพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์เหล่านี้
ครับ ครับ
แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยในเรื่องของการนำเสนอข่าวสารทั้งหลาย
ครับ
เพื่อที่จะรวมศูนย์มาเป็นที่เดียวอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเราก็ยังมีหลายๆกระทรวงใช่ไหมคะ
อืม ครับ
การใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยก็จะเป็นการโอนอำนาจในส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับการบริหารงานโควิดของรัฐมนตรีเนี่ยมาที่ท่านนายก
ครับ ครับ
นั้นฉบับแรกเนี่ยก็คงจะเป็นประมาณนี้ที่ที่หารือกันยังไม่ได้มีอะไรที่ท่าน
ครับ
ทั้งหลายต้องกังวลนะคะ
ครับ ครับฉบับแรกจะมีเคอร์ฟิวไหมครับ
เท่าก็อย่างที่เรียนนะคะ เท่าที่วันนี้ฟังยังไม่มีคำนั้นเลย
อืมอืม
ค่ะ
จะเป็นมาตรการอื่นไปก่อนเช่นเรื่องของสถานที่จำกัดเรื่องกิจกรรมต่างๆแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องการจำกัดกิจกรรมต่างๆ ก็จะจะคล้ายๆกับที่ทำมา เพียงแต่ว่าทำจะทำให้ท่านนายกเนี่ยสามารถบริหารจัดการได้ได้อย่างคล่องตัวแล้วมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
ในการสั่งการมีการบูรณาการสนธิกำลังกันได้มากขึ้น
ครับท่านโฆษกเอาจริงๆฮะณตอนนี้เนี่ยวันนี้ที่ประชุมครม.เนี่ยนะครับโครงสร้างใหญ่ผมเข้าใจว่ามีการประกาศใช้อำนาจท่านนายกไปแล้วแต่ตัวรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยเหมือนมันยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเอาเรื่องไหนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาจริงๆตรงนี้คุยกันหรือยังฮะ
ก็อย่างที่เรียนค่ะวันนี้เป็นแค่ขอหลักการนะคะ ให้ครม.
อืม
อนุมัติหลักการมอบอำนาจให้ท่านนายกสามารถประกาศพรกฉุกเฉินได้
ครับ
แล้วก็ จะมีรายละเอียดเนี่ยตามมานะคะ
อืม
ก็ภายในพรุ่งนี้แล้วก็ที่ชัดเจนที่สุดก็จะเป็น ในรายละเอียดของการประกาศเลย
ครับครับเพราะเพราะเพราะว่าวินาทีนี้ครับท่านโฆษกว่าวินาทีนี้พี่น้องประชาชนหลายคนเนี่ยเริ่มตกใจนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพราะฉะนั้นความหมายท่านโฆษกคือขอให้รอวันนั้นใช่ไหมฮะ
นะคะว่าจะใช้วันที่ยี่สิบหก ปฏิบัติตัวเหมือนเดิมก่อน กรุณาปฏิบัติตัวเหมือนเดิมก่อน คือตามคำแนะนำที่ผ่านมานะคะ เราบอกย้ำหลายครั้งว่างด การเคลื่อนที่
ครับแต่บางส่วนเดินทางกลับภูมิลำเนาไปแล้ววันนี้อีกระลอกหนึ่ง
ออกจาก ก็ก็นี่ไง เพราะว่าท่านไม่ร่วมมืออ่ะ แล้ว ถ้าอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นไก่กับไข่อะนะคะคือถ้าท่านร่วมมือเนี่ย
ฮะ
ท่านนายกก็ไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจ
ครับเนี่ยคนก็เลยบอกว่าพอฉุกเฉินเลยไม่ฉุกเฉินจริงครับท่านโฆษกฮะ
บังคับ ถูกไหม ค่ะ
มันกลายเป็นว่าใช้ พ.ร.ก.ฉุกเฉินแต่ไม่ได้ฉุกเฉินจริงชาวบ้านเลยรอวันพฤหัสไม่ไหวกลัวก็เลยเดินทางกลับไปแล้วแต่นี้ก็รอวัน
ไม่สิก็สื่อมวลชนช่วยกันนิดนึงในการทำความเข้าใจกับประชาชนว่า
ครับ
ท่านประกาศเนี่ยอย่างที่เรียนวันนี้เนี่ย ยังไม่ได้ประกาศ พ.ร.ก.ฉุกเฉิน
อืมอืม
สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยก็คือ เป็นการ อนุมัติมอบอำนาจให้ท่านนายกประกาศ
ครับ
พ.ร.ก.ฉุกเฉินได้และท่านก็บอกล่วงหน้าเฉยๆว่าเราจะใช้
ครับ ได้ครับ
วันพฤหัส
ได้ครับ
นะคะ
เดี๋ยวจับตาช่วงเช้า
มันมันจะเกิดความเข้าใจผิดเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเราไปบอกว่าวันนี้ประกาศ
เลย
พ.ร.ก.ฉุกเฉินแล้วแต่ยังไม่ใช้มันไม่ใช่นะ
ครับ อืมจริงๆประกาศวันพฤหัสใช่ไหมฮะแต่ว่าวันนี้ที่ท่านนายกแถลงเนี่ย
ท่าน ท่านบอกไว้ว่าจะใช้
ทำทำให้เกิดความตื่นตระหนกเกิดขึ้นระดับหนึ่งฮะท่านโฆษกฮะคือเข้าใจว่าวันพฤหัสนี้จะมีการประกาศใช้เป็นทางการใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้
จะใช้ประมาณวันพฤหัส ค่ะ ค่ะ
พอออกมาบอกปุ๊บเนี่ยหลายคนเนี่ยด้วยความไม่ชัดเจนก็เลยเดินทางกลับภูมิลำเนาเคลื่อนย้ายไปซื้อสินค้ากักตุนสินค้ามันกลายเป็นภาพนั้นที่เกิดขึ้นซ้ำกับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอีกฮะ
ค่ะก็คือคืออย่างนี้อย่างที่เรียนนะคะท่านนายกก็พยายามที่จะบอกประชาชนล่วงหน้าในหลายๆเรื่องนะคะให้มีการเตรียมตัว
ครับ ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวรอวันพฤหัสบดีช่วงเช้านะครับท่านโฆษกครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ผมจัดทีบ้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง กับข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ